ขอทักทายสบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้ก็ อาหึมวาลาซาจะได้มา เฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะ สิมา พาพี่น้องเที่ยวเบิ่งเที่ยวชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตามบ้านนอกบ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิเบิ่งการเลี้ยงไก่ชนของ พี่น้องแต่ละคนนั้นมันสิแตกต่างกันแนวใดเนาะเพราะว่าการเลี้ยงของพวกเขานั้นมันก็ มีหลากหลายบ่คือกันพี่น้อง อ่าเชิญพี่น้อง ติดตามเบิ่งนำกันเลยเด้อ อ่าขอทักทายสบายดีเด้อพี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มีไก่ ตัวหนึ่ง เห็นว่า ไก่ตัวนี้นี่งามพี่น้องเอ้ย งามขนาด ก็เลย จับขังไว้แล้วก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นไก่ พม่าพี่น้องเอ้ย หางดกอกตั้งเพิ่นว่า นี่ก็ประมาณนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องโอ้งาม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  ตัวนี้งามหลายพี่น้อง มีต่อได้ต่อแล้ว ต่อก็ยาวเติบได้พี่น้องเลย นี่เบิ่งเอา ต่อก็ประมาณ ประมาณ หกมิลนี่แหละ อืมงามงามไก่ตัวนี้ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง สี ขนปีก คือ ขนนกยูงนี่พี่น้องเอ้ย โอ้งามงามงามไก่ตัวนี้ พม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ยเสื่องซุนนี่ ตบตบได้ ดีดตบดีดตบอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเลี้ยง แถวบ้านนอกบ้านนา เป็นฟาร์มเล็กๆดอกพี่น้อง อืม โซเลยแหละ เมนี่เบิ่งเอาหาหาไปแล้ว งามงามงาม สุดยอดไก่ตัวนี้พี่น้องเอ้ยงาม คน หางดกอกตั้ง งามหลายงามหลายตัวนี้พี่น้อง ก็นิยมเกี่ยวกับ ไก่พม่าเป็นหลักเนาะ แต่ว่าพม่านี่มาจากไส พม่านี่มันกะ หลักๆมันก็มาจาก บ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้องเอ้ย พม่ามันก็มีทุกบ่อนทุกแห่งทุกหนเนาะพม่านี่บ่ได้มาด้วยเฉพาะจากประเทศอื่นแต่ว่ามันอยู่ทุกๆประเทศพี่น้องมีพม่าหมดทั้งนั้นเพราะว่าพม่ามันก็เกี่ยวกับการอ่าอยู่แถวแถวดงแถวป่าส่วนหลายไก่พม่าพี่น้องเนาะก็เลยมันกลายพันธุ์ก็กลายเป็นไก่ลอยใหญ่บัดนี้เนาะคันว่าพม่าแท้นี่มันก็ได้แต่สองโลพี่น้องสองโลเอ็ดถือว่าใหญ่เติบแล้วเนาะแต่ว่าคุมื้อนี่เขาเจ้ามาพัฒนาหลายมันก็กลายเป็นไก่กีฬาเนาะพม่าเป็นไก่ชนเพราะว่ามันเป็นไก่ที่ว่าได้กระดูกแล้วเนาะโครงสร้างใหญ่ได้สองเจ็ดสองแปดก็ถือว่าเป็นไก่ชนแล้วพี่น้องอืมงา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 มพี่น้องเอ้ยงามหลายงามหลายสองตัวนี่งามงามหมดทั้งสองโอ้งามหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเชิงชนนี่จักส่ำใดพี่น้องแต่ว่าถามเจ้าของเขาบอกว่าเวลาชนซ้อมนี่ดีดอย่างเดียวดีดอย่างเดียวพี่น้องไวมันเตะนี่ไวขนาดมันเป็นไก่อ่าร้อยสองหกสองเจ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยไก่มันก็ไวแด่ร้อยกลางๆนี่ไวได้พี่น้องได้เชิงซุนนั่น